จูงกะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
โนก็อัดประสบคลังนะมานายเอ้ยอัดประสบคลังนะ อยู่ก็เงา ไม่ได้ทำอะไร ก็เลยคุยกันเล่นไป บางทีก็เบื่อ ก็เลยคุย ถ้าวันไหนไม่ดึไม่ไม่ค่อยเบื่อก็ไม่ค่อยคุย งานการก็ไม่มีทำประชาชนเอ้ยจะอดตายแล้ว จะทำยังไงดีเนาะ ยานมือมุตตปมัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทาซานนะครับ
บ๊ายบาย
บายบายโตขึ้นหน่อยแล้ว ประชาชนเอ้ยจะทำยังไงดี
บ๊ายบาย
งานการก็ไม่ได้ทำก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่ลุกอยู่ดังเนี่ย วันไหนเบื่อก็คุยไงวันไหนไม่เบื่อก็ไม่ได้คุย
บ๊ายบาย
คุยเล่นไป
บ๊ายบาย
วันไหนเบื่อก็ วันไหนไม่ได้เบื่อก็นอน
บ๊ายบาย
นอนก็ดูเพลงบ้างดู
บ๊ายบาย
โพสต์คนนั้นดูโพสต์คนนี้
บ๊ายบาย
จะรำจะร้องก็ไม่มี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดนตรีจะให้รำให้ร้อง ก็เลยคุย พูดถึงเรื่อง ดูดวงดูตำรา บางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อ อย่างดูดวงอย่างนี้สมมติว่า ชีวิตครอบครัว ที่ มีเรื่องมีราวอย่างเราทักไป บางคนก็ ไปผิดใจกันอีกทางที่ดีก็ไม่ต้อง ดูให้เขาเดี๋ยวเราก็จะพลอย ดวงไม่ดีกับเขาอีก ถ้าดูว่าคนไม่สบาย เราก็ไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูที่ดูแม่นเท่าไรก็ ดูได้นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ได้คุยไม่ได้โอ้อวด อะไรกับเขาลง YouTube ก็ลงไปอย่างนั้นแหละ คนดูก็ดูไม่ดูก็เรื่องของเขา เราก็ไม่ได้ไปว่า อย่าง บางคนมาดูชีวิตครอบครัว ทักไปว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเออ ไปว่าเขาไปทักเขา บางทีก็ มันเป็นเรื่องจริงแทนที่เขาจะปิดบังกันได้ปิดบังไม่ได้ ผิดที่เราไป ไปดูให้เขาเท่าที่เราเปิดเผยให้เขาอีกเขาก็มาว่าเรา คนเราถึงว่าใช่ ก็ไม่ดีไม่ใช่ก็ไม่ดีอีก กระเทินก็อยู่ ดูหลาน อยู่อย่างนี้ไปวันวันหนึ่ง กะว่าถ้าฝนตกก็ จะปลูกพงปลูกผัก พอได้กินได้ขาย เอฟ ซี คนไหนที่ จะรอซื้อก็ รอซื้อได้เดี๋ยวฝนตกก่อนจะปลูก ดูเขาไม่ได้หรอก ดูเขาสมัยทุกวันนี้ จริงก็ให้โทษเราไม่จริงก็ให้โทษเรา ก็ อยู่ เราไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนก็ดีแล้วไม่ไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่ ก็ทุกวันนี้ สองสามวันสี่วันแล้วนอนหลับลึกสงสัยจะ โรคขึ้นสมองแล้วมั่ง เครียด ทำมาหากินเรื่อง เงินเรื่องทองยาก ตาก็ทำงานคนเดียว ก็พอได้กินไปวันวันหนึ่ง ก็อยาก ได้มากก็คือลอตเตอรี่กับหวยนี่แหละ ไม่มีอะไรไม่มีใครมาอยากได้ถ้าอยากถ้าได้สิ่งนี้ สักงวดสองงวด ก็ก็พออยู่รอดไปหลายปีอยู่ ชีวิตคนเรา บุญกุศลเรื่องถูกหวยถูกลอตเตอรี่สงสัยน้อยที่สุด อย่างอย่างสมมติว่าปีนี้ จะชักให้ตาให้ยาย ทุกปีจะมีผ้าขม้ามีผ้าถุง ผ้าไหมแต่ปีนี้ไม่มี ทุนไม่มันทุนน้อยจะหาซื้อก็มีแต่แพง พื้นละสองพันสองพันกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนี่ จะได้ผ้าถุงไปชักให้ตาให้ยาย อย่างสมมติว่าเราเคยชักให้แกแล้วแกบางที เราก็คิดไปว่าแกอาจจะ อยู่ รอเราเพื่อจะได้ผ้าถุงให้แก เราก็คิดของเราไปอย่างนั้นเลย อย่างเรา ลูกหลานเคยให้ให้ตังเออว่า ถึงว่าเรามีพอได้ใช้บ้าง เราก็ต้องรอตายายก็เหมือนกัน ก็ไม่สบายใจเรื่องนี้เลย ว่าจะทำยังไงว่าจะได้ ผ้าไหมผ้าถุงไปชักให้ช่วง ศาสตร์ช่วง เบนให้แก ก็เลยยังหนักใจอยู่ก็เลยบอกว่า ให้บอกหวยลูกหลาน เพื่อจะได้ถูกได้ซื้อ ได้ทำบุญไปเรื่อยๆ ถ้าไม่งั้นก็ดูสิเศรษฐกิจไม่ดี ตังก็ไม่ค่อยมีใช้ จะทำงานทำการอะไรก็ ไม่เหมือนแต่ก่อน จะรับรักษาคน เราก็ไปไม่ไหวดูดวงดูตำราก็เราก็ไม่ได้มาทางนี้ เขาไม่ได้ให้ดูดวงดูตำราเท่าไหร่ดูได้แค่นิดๆหน่อยๆก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะได้ตังมา ซื้อของช่วง เบญศาสตร์ ชักให้แกยัง คิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไร อย่าง เราอยู่อย่างนี้เราก็สบาย แต่ตัวไม่ค่อยสบายอ้วนเกินไป เจ็บตามนี้ตามนี้ ตามหัวเข่าหัวโศก สงสัยเราเคยรำมาก ตอนที่เดินรำวัน วันสองวันรำวันสองวันรำ ก็ยังคิดว่า ถ้าไม่สบายแต่อย่างนี้เราก็ สงสัยอายุจะไม่ยาวนอนก็นอนหลับ ลึก ทุกวันนี้ละเมออีกต่างหากอย่างสมมติว่าหลับ ว่าเราจะพยายามลุกแต่ลุกไม่ได้ ส่วนมากสมัยก่อนมันจะเป็นช่วง กลางวันนี้ดึกก็เป็นก็เลยคิดว่าโอ้สงสัยจะอายุไม่ยืน ละมั่งเราก็คิดไป แต่ก็ไม่ได้เครียดอะไร มากว่าคนเราเกิดมา ถึงคราวตายถึงคราว หมดอายุหรือ ทำมาหากิน ไปยังไงมายังไงดวงชะตา จะอยู่ยังไง ก็ยังอายุมากแล้วเราก็ ปลงบ้าง แต่ก็ ไม่ได้เต็มร้อยคนเราไม่แน่นอน อย่างชีวิตแต่ละคนแต่ละ กาย เขาสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนสร้างมาจิตใจรุ่มร้อน อย่างเมื่อวานก่อน มีคนมา ให้ทำเสน่ยาเฟดใส่คนอื่นเขาบอกเราก็บอกว่าไปทำใส่ทำไมมันบาปเขาบอกว่าก็เป็นเมียเขาแล้วไม่บาปหรอกเราก็บอกว่า เป็นเมียเป็นเมียแกจริงแต่ เขามีคู่อยู่แล้วเราไปทำอย่างนั้นมันจะบาป กับตัวเราก็บอกว่า ไม่ไม่บาปรู้กว่าเราอีก ก็บอกว่าอย่าไปทำใส่เขานะ ไม่ต้องไปทำใส่ใครทั้งนั้นถึงว่า เรา แอบได้กันเราอยู่ด้วยกันลับๆล่อๆเราก็บาปพอแรงแล้ว ก็บอกว่า ไม่มีบาป อย่างน้อยเขาก็เป็นผัวเมียกัน เป็นผัวเมียกันจริงแต่เป็นผัวเมียที่ไม่ได้เปิดเผยลับๆล่อๆก็เลยบอกว่า ให้หยุดทำซะ กลัวจะบาป ทุกข์กับตัวเราเปล่าๆก็บอกว่า เขาไม่ทุกข์ ถ้าไม่ทุกข์ก็ วิ่งหาแต่ครูให้ ทำของใส่ คนเราความคิดแตกต่างกันไม่เหมือนกันบางคนก็บอกไปก็เชื่อถอยห่าง บางคนยิ่งบอกก็ยิ่งแย่รั้น บอกว่า มันไม่เป็นไรอันที่จริงมันก็บาปบุญอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มี เราเป็นแบบนี้เราก็บอกเขาไป เพื่อเขาจะเชื่อเขาไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยบอกว่าคนเราจิตใจต่างจิตต่างใจบางคนเราบอกว่า สิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีบางคนก็เออเชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ อย่างเราก็ได้แค่บอกเขาไม่ทำตามแล้วก็แล้วไป ชีวิตของใครของแต่ละคนเขาสร้างมาอย่างนั้นก็
อย่าเล่นน้ำลายนะ
เรื่องของเขา
ห้ามเล่นนะ
แต่ ของที่ ว่า ไปทำใส่คนอื่นมันมันรัก ชอบกันจริงแต่มันก็ อยู่ไม่ได้ยืดยาว เหมือนเรา ไม่มีของเราก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าพอสมัยทุกวันนี้แก่เฒ่า เหมือนสมัยโบราณโบราณก็มันก็มีน้อย อย่างบางทีแม่ครูก็เครียดกับเรื่องของเขา อ่าคลิปนี้แค่นี้ก็สวัสดีค่ะ
เป็นไงพ่อจะกินเองกี่ค่ะ